พูดอีก
อ๋อคุณแม่พูดกลับมาว่า
อืม
ลิลลี่โดนโกงจนหมดตัวแล้วจะเอาอะไรมาเลี้ยงครอบครัว
อืมมาม่าเชื่อหนูเถอะหนูทำได้
อันนี้อันนี้ถ้าคุณแม่ถ้าคุณแม่ดูไลฟ์อยู่ตอนเนี้ย
ก็ ดีใจที่หนูวันเนี้ย คือที่แม่พูดแบบนั้นคือแม่เป็นห่วงนะแม่แค่เป็นห่วงแม่ก็คิดว่าชีวิตเราอ่ะมันดีแล้วอย่าทำให้ชีวิตเราแย่ไปกว่านี้เลยหนูก็เข้าใจ
อืม อืม อืม
แต่เพียงแต่หนูอยากจะบอกมาม่าว่า หนูเป็นลูกสาวที่อยากจะดูแลหมาม่านะลูกสาวมาม่าเนี่ย ผ่านแฟนมาสี่คนนะสามีหนึ่งแฟนสาม ลี่ทำไมถึงอยากเริ่มต้นใหม่ด้วยตัวของลี่
จะหาเงินได้เองแล้วต่อไปนี้
ใช่เพราะว่า หนูเชื่อว่าหนูทำได้แล้ววันนี้หนูทำให้แม่เห็นแล้วด้วยหนูหาเงิน
อืม
หาเงินแสนได้แล้วถึงแม้ว่ามันจะยากลำบากแต่วันนี้มันทำได้แล้ว
อืม แล้ว
จริง
ตอนอารมณ์ที่แบบว่าเราได้รับมาหนึ่งร้อยล้านจากแฟนสามีคนเก่าเนี่ย อารมณ์แบบอยู่ๆเราได้มาร้อยล้านเนี่ยความรู้สึกมันเป็นยังไงลิลลี่คือพี่อ่ะพี่อยากรู้เพราะอะไรรู้ไหม
ๆแม่เชื่อไหมอ่ะ
พี่ไม่พี่พี่ไม่เคยแบบอยู่ๆคนเอาเงินมาให้หนึ่งร้อยล้านอ่ะถือว่าอ่ะพี่ยื่นให้อ่ะอ่ะลิลลี่เอาเงินไปร้อยล้านอย่างเงี้ยความรู้สึกมันต้องเป็นไง
อ่ะสม ไม่สมมติอ่ะสมมตินี่คือเงินร้อยล้าน
อ่า
อ่ะพูดตามตรง สามีหนูเทรดใช่ไหมเขาก็โอนเงินหนูได้เงินเดือนเดือนละสิบล้านยี่สิบล้านนะต่อเดือน
อ่า หมายถึงแฟนอ่ะ
ใช่
โอนให้เราเดือนละสิบถึงยี่สิบล้าน
ใช่หนูก็เงินเข้าแล้ว
มันแล้วลิลลี่ใช้ชีวิตยังไงอะตอนที่มันมีเอ่อเดือนละสิบยี่สิบล้านมันโอนเข้าตลอดแล้วเราต้องทำไงช้อปปิ้ง
ไม่ ไม่อยู่เฉยๆหนูก็อืม มันแบบ อืม
เฮ้ยเธอมันเฉยไม่ได้มันแบบมันไม่มีใครจะได้อ่ะแบบ
มันไม่ว้าวเหรอ
ไม่ใช่แม่
เออ
ชีวิตมันได้แบบนี้มาตั้งนานแต่สิ่งที่หนูต้องการคืออะไรหนูต้องการเวลาของเขามากกว่าเงิน
ได้ อ๋อ
อืม
คือเขามีให้แค่เงินแต่คือเขาไม่ได้มาอยู่กับเรา
ก็คือ
หรือว่าทำไมเราไม่ไปอยู่กับเขาอะเรามีเงินขนาดนั้นอะ
ไม่ใช่ก็คือเขาเป็นคนคือแฟนแฟนหนูทุกคนเป็นคนบ้างานเนี่ยเพราะว่าหนูคบคนคบนักธุรกิจคบผู้ใหญ่ถูกไหม
อ๋อ อ๋อ
แล้วพวกเขาก็บ้างานแล้วก็บ้าให้เงินบ้างานด้วย
หมายถึงเธอเอาเงินไปฉันรักเธอนะเธอเอาเงินไปเลย
เอออยากทำอะไรก็ทำนะทำไปเลยแต่ถ้าคุณบ้างานอ่ะคุณให้ฉันทำงานด้วยไม่ได้หรือไงอ่ะ
เออ หมายถึงพาฉันไปที่ต่างๆที่คุณไปด้วยอ่ะสมมติว่าแฟน
ไม่ไม่ถ้าไปอ่ะก็คือไปด้วยกันไปอะไรอย่างเงี้ยแต่เวลาแบบ หนูชอบนักคบนักธุรกิจไงนักธุรกิจคือเขาจะมีเป้าหมายในการทำงาน
อ่ะ
งานงานงานของเขาเวลาของเขาคือเงินใช่ไหมคือเวลาที่เรามีความสุขกันเราก็มีความสุขกันแต่หนูก็แค่อยากเป็นเหมือนเขาแค่นั้นเองอะอย่างสมมติวันนี้
โทษนะคะ
สมมติวันนี้เขาเอาเงินให้หนูหนึ่งล้านบาทหนูก็ ขอบคุณนะคุณอยากไปซื้ออะไรคุณก็ไปซื้อนี่ก็ไปซื้อเพราะมันเคย
อ้าว แต่ระหว่างที่เขาเอาเงินมาให้เราเนี่ยหมายถึงเราเขากับเราก็อยู่ใกล้ๆกันแบบนี้ใช่ปะ
ก็อยู่ก็อยู่ใกล้ๆกันอยู่ด้วยกัน
ก็คือใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว
อืม
แต่คือเงินเนี่ยไม่ได้สำคัญคืออยากใช้เวลาด้วยกันก็นั่นไงก็คือเราไปกับเขาทุกที่เขาไปไง
ใช่ ไม่ไม่อ่า คือเรา เราไปทุกที่มันมีมันเป็นแค่โอกาสบางช่วงแค่นั้นช่วงที่แบบเออเราพักผ่อนไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเวลาเขาทำงานก็คือเขาก็ทำงานแต่เวลาอยู่บ้านเขาก็มีเวลาให้เราเต็มที่
อ๋อ อืม อืม
อย่างอดีตสามีหนูเป็นคนฮ่องกงใช่ไหม
อืม
เดือนหนึ่งจะมาจะมาประเทศไทยเดือนหนึ่งสองครั้งอย่างเงี้ย
อืม
สองครั้งสองครั้งมากสุดสามครั้งอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันสามวันบางบางบางเดือนก็สามวันบางเดือนก็อาทิตย์หนึ่งบางเดือนก็สิบวันบางเดือนก็หนึ่งวันอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันแล้วแต่งานเขาอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยแบบ
อ๋อ
เอ่อพอมันมันไม่ค่อยมีแต่ว่าคุยวิดีโอคอลกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือคอกันทุกวันอยู่แล้ว
ใช่แต่
อ่ะแล้วพี่ถามได้ไหม
ครับ
ทำไมถึงทำไมถึงเลิกกัน
ก็เลิกกันเพราะว่าหนึ่งอะหนึ่งคือหนูอยากเป็นดาราแล้วหนูไปประกวดนางงามแล้วเขาไม่ชอบเขาเรื่องเนี้ยคือเขาไม่ชอบเลย
เออ คือเขาคือไม่ให้หนูไปเดินสายไม่ให้ไปแสดง
ใช่ ไม่ใช่ว่าเขาหึงหรืออะไรอย่างนี้นะด้วยความที่ว่าเขาเป็นนักธุรกิจใช่ไหม
เออ เออ
เขาไม่ชอบอ่ะเขาพูดกับหนูหนูก็เข้าใจเขาอ่ะถ้าคุณเป็นดารา
เออ
แล้วคุณประสบความสำเร็จคุณได้ในสิ่งที่คุณหวัง
เออ
แล้วเวลาเราเดินไปด้วยกันผมอยากกินข้าวกับคุณอะแต่คุณได้ถ่ายรูปอะแล้วผมอยู่ไหนเอออะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วอ๋อ หมายถึงเอฟ ซี คุณก็ต้องมารุมถ่ายงานคุณก็ต้องเยอะแล้วผมก็มีเวลาให้คุณน้อยแล้วคุณก็มีเวลาให้ผมน้อยอีกอย่างนี้มันก็อ๋อ
เออ อืม เออหนูก็เข้าใจเขาหนูเข้าใจเขา
แต่พี่จะบอกนะเป็นผู้หญิงคนอื่นอ่ะพี่ก็รับแค่เงินอ่ะแล้วก็อยู่บ้านสบายๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็มันรับแค่เงินมาตลอดชีวิตไงแต่ว่าบางที
เออ
ก็มันแม่เชื่อไหมว่าหนูชีวิตดีจนเบื่อ
เออแม่งอยากลองเป็นชีวิตอย่างนี้บ้างจังเลยว่ะ
เออเคย เคย เออ
มันเป็นยังไงวะชีวิตดี
อยากลอง นั่นน่ะสิแม่
ป้าเอาตังมาเปย์เมียสักร้อยล้านดูสิแบบชีวิตดีจนเหนื่อยจนเมียไม่ต้องไปไหนเนี่ย
เอาแม่
ไม่ต้องไปไหนเนี่ย
เอาแม่
เหนื่อยเป็นพี่นะ อาจจะ ช่วงแรกๆอาจจะช็อปพอช็อปจนเบื่อแล้วมันไม่รู้จะทำอะไรเนาะ
มันไม่มีทำอะไรทำมันก็แค่
เออ
แค่กินกินเสร็จแล้วเราก็นอนนอนเสร็จแล้วเราก็แต่งตัวไปเที่ยวแต่งตัวไปเที่ยวเบื่อเราก็ไปช้อปปิ้งไปช้อปปิ้งเสร็จแล้วก็ไปทำบุญไปทำบุญแล้วก็ไปเข้าผับชีวิตมีแค่นี้เลยมันวนอยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ย
เออ
มันก็เบื่อนะ
มาตั้งแต่เด็กแล้วมันแบบ นี่เหรอคือ
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่อ่ะ
ก็ตั้งแต่ตั้งแต่หนูมีแฟน ได้ ได้ตังค์เลี้ยงก็สิบสิบแปดสิบเก้าอ่ะ
เธอสวยอ่ะ
โอ้โห
อืม
เธอต้องเธอรู้ไหมอาชีพนี้มันต้องเป็นคนสวยนะ
ก็สวยจริง
ก็ใช่ <laughs> ก็ใช
ไม่แต่ว่าใดๆคือใจแต่ว่าใดๆคือ
่ เออ
ใจหนูสวยกว่าเพราะว่าหนูไม่เคยเอาเปรียบแฟนหนูไม่เคยขอแฟนนะ
เออ เออ เขาเขาเปย์ด้วยเสน่หาอยู่แล้ว
ขอคบ ใช่หนูไม่แฟนสี่คนหนูไม่เคยขอหนูไม่หนูไม่ขอหนูไม่ขอตังค์แฟนเขาให้หนูเอง
เออ เออ
พอให้หนูเรื่อยๆหนูถึงขออยู่ด้วยกันหนูถึงขอแต่แรกๆหนูไม่ขอหนูเปย์หนูหนูเปย์ก่อน
เออ อยากอยากรู้ว่าของที่แพงที่สุดในชีวิตที่แฟนซื้อให้เนี่ยคืออะไร ชิ้นละกี่ล้าน
แพงที่สุดเหรอ
เอาแบบชิ้นที่แบบมูลค่าสูงที่สุดกี่ล้าน
น่าจะเป็น พลอยกับจี้สร้อยคอ
บอกได้ไหมประมาณกี่ล้าน
ก็หลายสิบครับหลายสิบ
โอ้โห
เหมือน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 ตอนนี้ที่ที่ขายพลอยพาราบ้าก็ราคาเกือบ ก็ราคาก็ห้าหกสิบล้านประมาณนี้ อืม แต่ว่าไม่ใช่อดีตสามีนะ อันนี้คือไม่ใช่อดีตสามีนะ
อ่า
แต่เป็นคนที่เกือบจะแต่งงานกัน
อ๋อเออมันต้องเป็นคนสวยจริงๆนะพูดตรงๆเลยว่าสวยตั้งแต่เด็กด้วยผิวดีสวยตั้งแต่เด็กด้วย
อืม ไม่หนูว่าหนูว่าใจหนูสวยกว่า
ใช่แล้วเราเป็นคนที่ไม่เอาเปรียบไม่ขออ่าสมมุติว่าถ้าเราแบบอารมณ์แบบนิสัยหิวเงินอ่ะผู้ชายมันก็จะแบบเฮ้ยเธอหิวเงินกับ
ใช่
อ่า
ฉันเกินไปหรือเปล่า
อ่าใช
แต่นี่แบบนี่อ่ยู่เฉยๆเขาก็โอนเขาก็มา
อืม อยู่เฉย
ใช่แต่ถ้าเราหิวเงินมากๆผู้ชายเขาก็จะดูออก
ๆ อีกอย่างหนึ่งมันมีมีหมอดูหลายคนหรือว่าใครก็แล้วแต่
อ่าเล่าเล่าเล่าอยากรู้เลยเรื่องหมอดู
พูดพูดพูดอยู่นั่นแหละว่า
อืม
แม้ว่าจะเป็นอาจารย์หรืออะไรก็แล้วแต่
พูดว่า
ถ้าดวงลี่หาเงินอะชีวิตลี่จะพัง อืมยิ่งหา
เขาเขาอย่างนี้เลยเหรอ
ยิ่งหาเงินยิ่งพัง อยู่เฉยๆดีแล้ว เพราะว่าหน้าที่ของลี่ไม่ควรหาเงิน แล้วลี่ก็ฟังเออมันก็จริงว่ะเพราะว่าห้าปีนี้ที่เราออกมาหา
เออ
ก็พังจริง
ยิ่งพัง
ยิ่งพังเพราะว่าเงินหมดเลยคราวนี้
ก็พังจริง เพราะว่า ไม่รู้ว่าที่เขาบอกว่าพังเนี่ยเพราะว่าหนูไม่มีปัญญาหรือเปล่ามันอาจจะใช่นะ แต่ว่าก็ถ้าถ้าพูดในความเชื่อของดวงเนาะ
เออ เออ
ก็ถ้ายี่ลี่ยิ่งหา มันยิ่งยิ่งเสีย
อ่าแล้วตอนเนี้ยทุกวันเนี้ยที่เราออกรายการออกมาทำมาหากินอย่างเงี้ยหมอดูไม่ทักแล้วใช่ไหมว่าชีวิตจะพังกว่าเดิม
หนูจะเปลี่ยนดวงให้ดู
โอ
อ่า
เง
อ่าอ่าเอาสิเปลี่ยนดวงนะคะทุกคนลิลลี่บอกจะจะเปลี่ยนดวงจะผ่าดวงในการทำมาหากินค่ะ
้ สุดยอดเอาสิ อ่า
คือชีวิตชีวิตคนเราอะเบื้องบนลิขิตมาอยู่แล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อ่า อืม
แต่มันมี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เราสามารถลิขิตได้ ถ้าเราสามารถลิลิเชื่อแบบนี้ ถ้าเราสามารถลิขิต หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นน่ะจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตลี่
อืมจริงๆนะต้องบอกว่าต้องบอกว่าพี่อะเคยเจอคนโดนโกงมาเยอะหลายๆคนรอบตัวอะไรอย่างงี้พี่เองก็เคยโดนโกงแต่ลิลลี่เนี่ยแข็งแกร่งตรงไหนรู้ไหมคะลุกขึ้นมากล้าพูดกล้าฟาดกล้าที่จะแบบทำให้คนอื่นรู้ว่าเฮ้ยกูไม่ยอมนะเว้ยโกงกูกูไม่ยอมนะเว้ย
อืม
กล้าแม่งแบบเอาทุกอย่างจนทุกวันนี้ลิลลี่ก็ต้อง soft ลงเพราะหลายสิ่งหลายอย่างพี่ก็เข้าใจแต่เขาเป็นคนที่กล้าที่จะพูดในเรื่องของความไม่ถูกต้องมึงโกงกูไปใช่ไหมกูจะพูดมึงมึงโกงกูใช่ไหมกูจะพูดมึงทุกคนค่ะบางคนเนี่ยโดนโกงอาจจะไม่ได้กล้าที่ออกจะมาพูดหรือว่าออกมาแบบแสดงตัวเหมือนลิลลี่แต่ลิลลี่ออกมาแสดงตัวจุดยืนคือชัดมากว่าโกงกูมึงเจอแน่นอน
ไม่ใช่ คือลี่จะบอกว่าคำว่าลิลลี่สไตล์เนี่ย ก่อนนั้นที่เราไม่ได้เข้าใจคำว่าธรรมะ
อืม
เราเป็นคนชอบทำบุญ
อืม
แต่เราไม่ได้เข้าวัด เราไม่ได้ฟังธรรมะ แต่เราชอบให้
อืม ชอบบริจาค
เป็นคนชอบให้เนี่ยเนี่ยมีเงินเนี่ย
อ่าบริจาค
ให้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 แจกชอบ อันนี้คือชอบ
อ่า
นั่นคือการทำบุญของลี่
อืม
แล้วเราก็เป็นคนที่มีอีโก้ค่อนข้างสูงมาก ใช่ไหม
ไม่ฟังใคร
ไม่ไม่ไม่ฟังใคร อืม ทีนี้ พอมันเป็นอย่างนั้นน่ะ ลี่ก็แบบ มันเหมือนมันเหมือนอัตราเราเยอะอะผู้ชายก็ต้องฟังฉัน
อ่า
ต่อให้คุณจะเลี้ยงฉัน คุณก็ต้องฟังฉัน ถ้าคุณไม่ฟังฉัน
อ่า
ฉันก็ไม่คบ
ฉันเลิก ต่อให้ได้เงินเดือนเป็นร้อยล้านถ้าไม่ฟังลี่
เลิก สมมุติว่าเขาบอกว่าเขาผมเหนื่อยนะ
อ่า
คุณใช้เงินอย่างนี้เอา
อ้าว
ก็คุณเป็นคนสอนลี่นี่
เออ
อืม แล้วถ้าเกิดแบบทะเลาะกันเรื่องนี้แบบว่า
ว่า
เหนื่อยนะ คุณใช้เงินแบบนี้ ก็พวกคุณสอนลี่อ่ะ อย่าบ่นสิเพราะลี่อยากไปทำงานคุณก็ไม่ให้ลี่ทำ
เออ เออ ถูกต้อง
ลี่อยากทำตามความฝัน คุณก็ไม่ให้ที่ลี่ทำสุดท้ายลี่ใช้เงินเยอะ คุณสอนให้ลี่เลี้ยงลี่มาด้วยเงิน ให้ลี่ใช้เงินเยอะ
อ่า
สุดท้ายแล้วลี่เป็นคนผิด
อ่า
แล้วนั่นคือเหตุผลที่หนูอยากหาเงินเอง อยากหาเงินเองแล้วทีนี้คือคือคืออะไรภาษาไทยว่าอะไร
ประมาณประมาณว่า เอาอย่างนี้ดีกว่า พี่อยากรู้ว่าทุกวันเนี้ย แฟนคนล่าสุดที่ร้อยล้านเนี่ยเขาเห็นข่าวลิลลี่อะตามสื่อต่างๆในเมืองไทยเยอะแยะมากมายเนี่ยเขาเห็นปะ
ไม่จริง ๆ อ่ะ เราเราเพิ่งทะเลาะกันไปนะ แล้วตอนนี้หนูบล็อกเขาเขาบล็อกหนู แต่เขามาส่องไอจีหนูตลอด
อ่า
ตั้งแต่เลิกกันไป ตั้งแต่เลิกกันไปสี่ห้าปีเขาส่องไอจีหนูตลอด แล้วก็ต้องอ่า แต่เราเลิกกันจริง ๆอ่ะ
นี่อันนี้หมายถึงคน
ก็คือก็คือสองปี
อันนี้อันนี้หมายถึงคนที่ให้หนึ่งร้อยล้านไหมคะ
ใช่ แต่ก็เลิกกันจริง ๆ ก็คือสองสองปีที่แล้ว เพราะว่าเขามีแฟนใหม่
เขามีแฟนใหม่แล้วด้วย
เออเราเราก็เราก็เลยเลิกกันขาด แต่ว่าเราไม่ได้อยู่ด้วยกันอ่ะก็คือ
อ่า
ปีนี้ปีที่ห้าแล้ว
อ่ะลิลลี่พี่พี่อยากรู้ว่า แล้วตอนเนี้ยเขามาเห็นข่าวหนูตามแพลตฟอร์มต่างๆต่อให้เขาบล็อกเขาก็ต้องเห็นข่าว
เขาก็ดูไอจีลี่ตลอด ล่าสุดที่บล็อกไปเนี่ยเขาพูดเขาพูดอะไรรู้ไหม
อ่า เล่าได้ไหม
หนูเล่าได้หนูเป็นคนไม่ชอบโกหกอยู่แล้วหนูชัดเจน
อ่าเล่าได้ โอเค เล่าเลย
ก็เป็นคำพูดเดิม ผมให้โอกาสคุณ ว่าคุณหยุดทุกอย่างซะ ถ้าคุณไม่มีเงินให้คุณหยุดทุกอย่าง แล้วกลับแล้วกลับมาอยู่กับครอบครัว คือเราทำมาถึงขนาดนี้แล้วอะเรายอมลำบากตั้งสี่ห้าปีอะ
อืม
กำลังใจนิดนึงอะขอได้ไหมลี่รู้ว่าสิ่งที่เขาเสนอมามันดีมากนะ
อืม อืม
แต่ถ้าเขาเป็นอย่างนั้นเมื่อไหร่ลี่จะโต และถ้าเกิดเขารักลี่จริงอะความฝันของลี่อะเขาไม่ควรจากลี่ไป
อืม อืม
แล้วพอจากลี่ไปอะลี่โดนทุกคนทำร้าย แต่ขอบคุณที่เขาทำให้ลี่เข้มแข็ง
อืม
เขาทำให้ลี่เข้มแข็ง ลี่เขาดีทุกอย่างเพียงแค่เขาไม่อยากให้ลี่แบบดิ้นรนด้วยตัวเองเท่านั้นเอง
เขาอยากที่จะดูแลเรา
ใช่เขาเป็นห่วง
อย่างเดียวโดยที่เราไม่